สวัสดีครับ ไปทั่วที่ทั่วแดนกับโหน่ง Happy Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอบางเลนนะครับ หรือว่าที่ตลาดบางเลนธานีนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูอีกหนึ่งอาชีพที่ผมตั้งชื่อไว้นะครับ ว่าอาชีพคนหาปลานะครับ เดี๋ยวเราจะมารู้จักกับพี่เขาช่วยแนะนำตัวหน่อยครับพี่ตุ๊ครับ
สวัสดีครับ ผมชันชัยแก้วลานะครับชื่อตุ๊นะครับ เป็นทำอาชีพก็คือซื้อปลาส่งออกทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ
ครับ คือประจำการอยู่ที่นี่
ใช่ครับใช่ครับ
หาปลาได้ทุกประเภทที่ตามต้องการตามออเดอร์
ตามออเดอร์ลูกค้าครับ
ว่าเขาอยากได้ตัวไหน
ใช่ครับ
เราหาให้ได้หมด
ไม่หมดนะฮะแล้วแต่ฤดูกาลนะครับ
ไม่หมด ไม่หมด ตามฤดูกาลนะครับ
บางครั้งปลาตามธรรมชาติมันก็จะลำบากหน่อย
อ๋อส่วนมากเขาเอาปลาเลี้ยงหรือปลาธรรมชาติ
โดยธรรมชาติก็จะเป็นปลาเลี้ยงครับ แต่ปลาธรรมชาติก็มีบางส่วนที่ลูกค้าต้องการออเดอร์มา
อ๋อเขาก็สั่งมาเหมือนกัน
สั่งมาครับสั่งมา
แล้วอย่างโรงเรือนตรงเนี้ยเราเสียค่าเช่าหรือว่ายังไงฮะหรือว่าเรามา
ต้องเช่าครับต้องเช่า
ต้องเช่าแพงไหมฮะ
ใช่ครับ เดือนก็ไม่เท่าไหร่นะครับ
ไม่เท่าไหร่
นะครับผมถ้าล็อกใหญ่ๆก็จะเดือนนึงประมาณ 6,000
ต่อเดือน
ครับเราล็อกเล็กๆครับผมล็อกเล็กๆนะครับครึ่งหนึ่งของเขา
ก็ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคนะครับ อ๋อนะครับก็คือเราต้องมีโรงเรือน
ครับต้อง
เป็นเพื่อจุดสต็อกของเรา
ใช่ครับส่วนหนึ่งแล้วก็ต้องมีเรื่องน้ำ
อ๋อ เรื่องน้ำ
ใช่ครับทำความสะอาดใช่ครับ
แข็ง อุปกรณ์ต่างๆพวกนี้ของเราหมด
ของเราหมดครับ
ถังแช่ถังอะไร
ทางแช่ของเรา
ตาช่าง
ครับผม
นี่คือเราต้องเตรียมมา
ต้องเตรียมครับ
ไม่ใช่ของที่นี่
ไม่ใช่ของที่นี่
อ๋อนะครับนี่คือ
คือเขาให้พื้นที่ล้นๆเลยไม่มีอะไร
อ๋อคือให้ที่ว่างๆแล้วเราก็เข้ามาจับจองเสร็จ
พื้นที่ใช่ครับ ครับ
อ๋อนี่คืออาชีพนะครับว่าเราต้องมีสถานที่ในการ packing นะครับเพื่อทำทุกอย่างให้เสร็จที่นี่
ใช่ครับ
ก่อนที่จะบรรจุแล้วก็ส่ง
ครับ ครับเราทำวันเดียวไม่จบวันเดียว
ขึ้นรถ มาเดียวให้จบ
ครับ
อ๋อนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่า พี่เขาจะพาไปช้อปปิ้งนะครับ <laughs> อันที่ว่าแล้วต้องคนหาปลาเนี่ยคือหนึ่งเรามาหาปลาที่ตลาดนะครับเดี๋ยวพี่เขาจะพาไปช้อปปิ้งอีกฝั่งหนึ่งของตลาด
ใช่ครับ
นะครับพอเราช้อปปิ้งเสร็จได้ตามจำนวนเสร็จไซส์เสร็จ
เขาจะส่งมาที่นี่ให้เรา
เราก็จะส่งมาที่นี่
ครับผม
เขารู้เลยโดยอัตโนมัติใช่ไหม
ใช่ครับก็แจ้งเขาว่า
ว่าเราอยู่ล็อกไหน
ใช่ครับ
อ๋อเขาก็ส่งจากนู่นมานี่
ใช่ครับ
อ๋อนะครับเดี๋ยวเราจะตามไปดูที่นู่นนะครับว่าเราจะช้อปปิ้งปลาอะไรมั่งตามออเดอร์นะครับเดี๋ยวเราตามกันไปฝั่งนู้นดูครับนะครับ
จะมีเพราะว่ามันจะมีไอ้มันจะมีบึกด้วยมีสวาย
ปลา สวาย
แล้วเมืองไทยอันนี้ส่วนหนึ่งลูกค้าต่างประเทศเหมือนกันเมืองไทยส่วนหนึ่ง
อ๋อนี่ปลาสวายปลาบึก
ที่สุด
อ๋อนี่ลูกค้าของเรา
ครับเขามี
อันนี้ มีตะเพียนมีสองเบอร์ อันนี้ไซส์อะไรครับ
อันนี้ใช้
อันนั้นโบ้หมดแล้วจ้ะ
โบ้หมดแล้ว
โบอันนี้
อันนี้4 กิโล 3 5 กิโล
ไม่ใช่อันนี้4 ตัวโล5 ตัวโลอันนี้3 ตัวโล 4 ขีด
3 กิโล
อ๋อ นี่คืออาชีพของเกษตรกรนะครับที่ว่า ทำการผลิตแล้วมาขายที่ตลาดกลางที่บางเลนนะครับนครปฐมนะครับวันนี้ผมพามาเดินดูตลาด
โอเคไม่เป็นไร มันยังไป ยัง
การค้าขายปลานะครับ ที่สิ้นสุดของการทำการตลาด
อันนี้ตะโกก
ฮะ
ตะโกก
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 มีด้วยครับอันนี้มันมีผลพลอยได้
ใช้มันไหมจะโกก
อันนี้เขาก็ซื้อเขาก็เอาเหมือนกัน
วันนี้ใหญ่ไม่ใช่เหรอพี่
ไม่เอาแต่ว่ามันมีในตลาด
ในตลาดมี
ตลาดอีสานจะเอาไปทำปลา
อ๋อ
ทาน สภาพ
ตอนนี้เดินหาปลานะครับตามที่เขาสั่งมาว่าจะได้ปลาอะไร
จินแบน
อันนี้
อันนี้คือจินแบน
จีนแบนเหรอ
ที่นี่นะเขาเรียกจินแบน
สังเกตจากไหนอ่ะ
นี่ไง
อ๋อ
เขาเรียกจินแบนที่นี่
จีนแบนอันนี้ยี่สก
อันนี้จะทำปลาแล่ไปบด
ไม่คิดว่า เยอะแยะขนาดนี้ ยี่สก แต่ว่าเขาผู้เชี่ยวชาญนะเขาเดินได้ทุกตลาด
อันนี้เขาลงแร่
เข้าลงแรก
อันนี้เขาลงแร่ทำลูกชิ้นทำอะไร
ทำลูกชิ้น
ทำทอดมันแล้วแต่
ทำทอดมัน
อันนี้ยี่สกใหญ่
ยี่สกใหญ่นี่ปลาตะเพียนจีนเล็ก
อันนั้นจระเม็ด
จระเม็ดด้วย คูจระเม็ดน้ำจืด
ใช่ใช่ จระเม็ด
โอ้โหไม่คิดว่าเมืองไทยเรานี่จะมีปลาเยอะแยะขนาดนี้เนาะ
นั่นเยอะ
มหาศาล มหาศาล
มาดูตัวนึง
สิ้นสุดของผู้เลี้ยงคือที่ตลาด marketing นะครับว่า คนเลี้ยงจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าคือเรื่องการตลาดนะครับ เลี้ยงมาแล้วจะไปขายที่ไหน นี่นะฮะ ตลาดกลาง ที่บางเลนจังหวัดนครปฐม ครับเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะ
พวกก็ซื้อโจ้ก็ผมไปช็อตอะไรบุ ไปเลยจ้า ไม่เหลือป่ะ ตัวไหน
หนูดูให้ว่าเหลือ
เหลือขึ้นนี่หมดเลย
นี่ของให้เขาจองเหรอ
โอ้
อันนี้ของเราเลยเหรอของแพเราเหรอ
ไม่ใช่ โอ้ถ้าเหลือก็เอาไปหมดทุกใน
นี่คือเราสั่งเขาจองแล้ว
สั่งไปแล้วครับสั่งไปแล้ว
เอาคัดให้แล้ว ปลาใน วันนี้เราต้องการกี่ตันวันนี้
วันนี้ ตกประมาณ3 ตันกว่า
เฉพาะปลาใน
ปลาในตันกว่า
ปลาในตันกว่าแล้วอื่น
ปลาตะเพียนตันกว่า
ปลาตะเพียนตันกว่า
แล้วก็มันมีสังกวาด
สังกวาด
700 กว่า แล้วก็มีปลาจีนแบนจีนหัวโตอย่างละ300คือแล้วแต่ออเดอร์ลูกค้าครับวันนี้แล้วแต่ออเดอร์ลูกค้า
แล้วแต่เขาจะสั่งมาว่าให้เราเอาตัวไหน
ส่วนมากลูกค้าจะใช้ไป นี่ก็เป็นคันคัดไซส์ปลานิล ปลาที่มาก็จะมาลงแพนะครับ แล้วก็มาลงคัดไซส์ก็อย่างที่เห็น จะแบ่งไซส์ ตามสภาพมันกี่ตัวโล ปลานิลสด ปลาตลาดที่นี่จะเป็นปลาสด
สดอย่างเดียว
ยังไม่มาเหรอ ยังไม่ได้คัดค่ะ เดี๋ยวหนูคัดปลาใหญ่ออกก่อนนะ
ของสดจริงๆครับ <laughs> ยังดิ้นอยู่เลย อันนี้นวลจันทร์ไซส์2 โล ก็อยู่ประมาณนี้ก็คือเราได้จากนี้เราข้ามไปนู่น
ครับผม ก็จะมีรถเข็นวิ่งส่งให้เรา
ลูกน้องเรากี่คนตอนนี้
ลูกน้องจริงๆลูกน้องผมจ้างเขาอยู่ประมาณ4 คนใช้ packing นะครับใช้
4 คน
packing
แต่รถเราคืออยู่ฝั่งนู้น
ครับรถเราอยู่ฝั่งโน้นก็จ้างเหมือนเดิมจ้างคนขนถ่าย เดี๋ยวจะมาดู ให้ดู นี่นั่งเครื่องมา
ปลาไหลบังกลาเทศ นั่งเครื่องมานะครับ ก็มีมาขายที่เมืองไทยเหมือนกันครับปลาไหล
อะไรเป็นนอก
นี่โลเท่าไหร่นี่
200พี่
โลละ200
ครับ
นี่ครับปลาไหลบังกลาเทศนะครับ นั่งเครื่องมา โอ้โห
มันดีของบ้านเราตรงที่มันตายยาก
มีความทนกว่าปลาไหลบ้านเรา
ความทนกว่าใช่
ใช่
แต่อร่อยไหมพี่ถ้าไปทำ เนื้อมัน
เนื้อมันเค็มพี่เหนียว
เนื้อเหนียว
เหนียว
ครับ ตอนนี้ก็ไม่ตายนะแต่ก็ปานาไม่กัดหรอกพี่เวลาปานาเนี่ยแค่วันเดียวก็ตาย
ครับ
อันนี้ไม่ค่อยตายหรอกเช่นนั้นชาวประเทศเนี่ยไม่ตายหรอกพี่
นี่คือปลาไหล
ความแตกต่าง
ต่างประเทศความแตกต่างคือความทนกว่า ตายช้ากว่านะครับ เนื้อเหนียวไม่เหมือนปลาไหลเมืองไทย
ใช่
โอ้นี่ก็ อีกหนึ่งตัวที่นำมาขาย นี่สด
ไปรุ่นจะลงรอก็รอไป
นี่ครับความวุ่นวายในตลาด
อันนี้ปลาสวาย
แต่ว่าตังทั้งนั้นนะครับ
ผมจะได้สัก เอามาตั้ง300หรือ400 โล
มีถึงหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้ได้เท่าไหร่เป็น
อะไร
แพด้านโน้นนะครับแพ ที่มีแพกล่องหน้าแพตรงข้ามแพปอ น้ำแข็ง
ข้างๆตรงข้ามกับ
ตรงข้าม
มานัทใช่ไหม
ใช่ใช่
มันใช่ไหม
นวลใหญ่ โลไม่นวลเนี่ยไปโลครึ่ง2 โล
ไม่ถึงมันไปแค่นี้ฮัลโหล ซื้อแม่รถเยอะกัน
ดูแล้วก็ ถึงรู้ว่า คนชุลมุนวุ่นวายในตลาดนี่ นะครับแต่ว่าการติดต่อค้าขายกัน นะครับ เห็นชัดเจนว่าผู้ที่มาซื้อและผู้ที่ขายก็คือตกลงกันเลย นะ หรือว่า ทันก็ทันใครติดต่อได้ก็ใครติดต่อซื้อขายทันได้ก็ทันนะครับทำไม่ทันได้ก็เจ้าอื่น เขาก็เหมาไปใช่ไหม แล้วการจ่ายตังค์
แต่ตังค์ผมโอนครับโอนเงินสด
แต่เรารู้ว่าแพไหนเป็นแพไหน
รู้ครับเดี๋ยวเขาจะส่งบิลให้เรา
อ๋อเขา
ส่งบิลครับ
เดี๋ยวจะไปดูที่รถ
ใช่ครับ
ที่ขนส่ง
ครับผม
ไปเดี๋ยวเราไปเก็บรายละเอียดที่ ตอนกลางวันได้ข้อมูลว่าการเลี้ยงปลาเนี่ยนะครับเกษตรกร ได้กำไรน้อยมากนะครับแต่มาดูที่ตลาดนี้มีความต้องการ ปลาเยอะมาก แล้วความเป็นมายังไงถึงได้ เริ่มต้นอาชีพนี้
โดยแต่ก่อนนะครับผมทำงานในโรงงานนะครับ และทีนี้ก็ทำปลามานะครับ
เคยอยู่โรงงานแล่ปลา
แล่ปลามาก่อนนะครับและทีนี้รู้จักกับลูกค้านะครับ ลูกค้าก็เลยอยากทำปลาสดนะครับ แล้วก็เลยให้ผมมาช่วยดูนะครับ ก็เลยได้ดูมีโอกาสได้ทำงานชิ้นนี้นะครับ
นะครับนี่เคยเริ่มต้นอาชีพคนหาปลา
อาชีพคนหาปลา
เพื่อให้ตามออเดอร์ที่เขาสั่งมา
ใช่ครับใช่
แล้วเราส่งที่ไหนครับ
ผมส่งมาเลเซีย
ส่งมาเลเซีย
ใช่ครับ
แล้ววันหนึ่งนี่เขาต้องการปลาอะไรบ้างแต่ละวัน
แต่ละวันนะครับมันก็จะมีปลาตะเพียนนะครับ มีปลาใน
ปลาใน
นะครับปลา จีนนะครับปลาจีนแบนนะครับปลาจีนหัวโตแล้วก็มีสังกวาด
สังกวาด
ส่วนหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็จะมีปลาน้ำจืดบ้างนะครับ
ปลาน้ำจืด
เช่นขยงหรือว่าปลากรายและก็ปลาขาว
ปลาขาว
ครับแต่ตัวหนึ่งที่ผมหาอยู่ก็คือสวายนะครับ
สวาย
ที่เข้าโรงงานนะครับนั่นยังทำอยู่นะครับทำเป็น frozen
คือเอาง่ายๆคือวัตถุดิบหาตามออเดอร์ที่เขาสั่งมา
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ว่าวันหนึ่งเขาสั่งอะไรมาบ้าง
ใช่ใช่ครับ
ตามจำนวนและไซส์ขนาด
ถูกต้องครับ
และราคาใครเป็นคนกำหนดนะ
ราคานี้เราก็คุยกับลูกค้าก่อนว่าราคาลูกค้าได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็มาดูที่ตลาดนะครับ
ดูที่ตลาด
ตลาดขึ้นลงเราก็แจ้งลูกค้าตามนั้นนะครับเพราะว่ามันกำหนดไม่ได้บางครั้งปลาที่เข้ามามันอาจจะไม่เท่ากัน
อ๋อ
นะครับ
คือเอาง่ายๆคือราคานี่คือเราดูแต่ละวันเป็นหลัก
ใช่ครับใช่
ว่าจะขึ้นลงยังไง
ใช่ครับ
แล้วค่อยมาวิเคราะห์กันอีกทีว่าทางนู้นเขารับหรือเปล่า
ใช่ครับ
ถ้าเขารับปุ๊บเราก็จัดหาให้
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อตามความต้องการเขา
ใช่ครับ
วันนี้เขาสั่งออเดอร์อะไรมาครับ
วันนี้เขาสั่งออเดอร์ตะเพียนมา
ตะเพียนไซส์ไหนฮะ
ไซส์3ตัวโล
ไซส์3ตัวโลนะครับตะเพียนไซส์
ครับผม 300 กรัม
อันนี้สด
สด
หรือว่าสด
สดนะครับ
สดนะครับ
แล้วก็มีปลาใน
ยังมีปลาใน
นะครับ
ครับ
แล้วก็มีสังกวาด
สังกวาด
นะครับ ตัวนี้สังกวาดนะครับ
สังกวาดนะครับ
สังกวาดนี่ต้องเก็บจากกระชังนะครับนี่เลี้ยงที่กระชัง
เลี้ยงในกระชัง
ครับ
อันนี้ปลาใน
ใช่ครับ
นะครับตะเพียน
ครับ
วันนี้ออเดอร์เขามีสังกวาดมีตะเพียน
ตอนนี้ปลา
มีใน
ปลาจีนยังไม่เข้ามาเพราะว่ามันยังไม่ได้ลงนะครับยังไม่ลงจากรถนะครับมันเป็นเวลาของเขาอันนี้เรามาแล้วก็มาแช่น้ำเย็นนะครับ
ก็คือทำการน็อก
ใช่ครับ
นะครับนี่คือเขาพอเขาตกลงราคาได้ปลามาตามไซส์ตามขนาดตามจำนวนแล้วเขาก็จะมาน็อกน้ำแข็งนะครับน็อกน้ำแข็ง
ครับ
นะครับ
เพื่อให้มันความสดนะครับรักษาความสด
เราต้องรักษาอุณหภูมิเท่าไหร่ในการ
ไม่ครับเราน็อก
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับ
ก็คือแค่น็อก
ให้เย็นครับ
พอได้ปลาปุ๊บคือน็อกน้ำแข็งเลย
ครับน็อกน้ำแข็งให้มากที่สุด
อ๋อแล้วการบรรจุภัณฑ์
บรรจุภัณฑ์เราจะบรรจุกล่องโฟมนะครับกล่องหนึ่งก็30 โล
ทุกปลา
ทุกชนิดครับ
ทุกชนิดคือให้ได้30 กิโล
ครับผม
อ๋อใส่กล่อง
ครับผม
แล้วเราวิ่งส่งยังไง
เราจ้างรถขนส่ง
ขนส่งที่
ขนส่งมีรถมารับที่นี่
รับที่บางเลน
ครับรับที่บางเลนแล้วไปส่งที่ด่าน
ส่งที่ด่านที่
สะเดา
สะเดา
ครับ
อำเภอสะเดา
อำเภอสะเดาครับ
จังหวัดสงขลาใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อทำอย่างนี้ทุกวัน
ทำอย่างนี้ทุกครั้งที่เขามีออเดอร์มาให้
อ๋อทำคือถ้าเขาสั่งออเดอร์มาพวกเราก็เป็นคนหาปลาให้
ใช่ครับใช่ครับสัปดาห์หนึ่งก็ประมาณ2 เที่ยว
2 เที่ยวอยู่ที่ว่าเขาต้องการปลาอะไร
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เราก็จับตามออเดอร์เข้าไป
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อรายได้ดีไหมครับ
ก็ถามว่ารายได้ดีไหมก็อยู่ได้ครับอยู่ได้ครับ
นะครับอาชีพหนึ่งนะครับมันต้องมีรายได้นะถ้าไม่มีรายได้มันอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคือ เราสามารถคือเดิน แพ
ครับตามแพ
ตามแพว่าเราต้องการปลาอะไรแล้วก็ไปดูว่าปลานี้โอเคไหม
ใช่ใช่ครับ สด ใช่ครับ
สดไหม
ครับผม
ดีไหม
ใช่ครับ
ไซส์ได้ไหม
ใช่
เราก็จับมานะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อนี่ครับอาชีพ ที่ต้องตื่นเช้านะครับเวลานี้ที่ผมมานะครับ ตอนนี้นะเดินทั่วตลาดไปแล้วนะครับ ตื่นกี่โมงครับ
ปกติก็ประมาณถึงตลาดประมาณตี 2ครับ
ตี 2นะครับอาชีพนี้ต้องตื่นเช้านะครับถ้ามาสายก็เจอแต่รถ
ไม่ทัน ไม่ทันครับไม่ทัน
ไม่ทัน นะ โอ้โหนะครับ นี่คือการกำลังบรรจุนะกำลังบรรจุแล้วก็ติดต่อไปเรื่อยว่ามีออเดอร์เข้ามาไหมเขาโอเคไหมเขาโอเคก็สั่งเข้ามาบรรจุภัณฑ์นะครับ
บรรจุภัณฑ์ นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่คือ อาชีพคนหาปลานะฮะไม่ได้ หาจะไหนหาที่ตลาดเลยนะครับ
<laughs>
คือผู้ซื้อนั่นเองครับผู้ซื้อปลาส่งนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะฮะ ผมก็
อันนี้เราทำปลาสดนะครับเราไม่ได้ทำปลาแล่นะครับเราไม่ได้แล่ปลาเราทำปลาสด
นี่ฮะขั้นตอนการบรรจุ นะครับขั้นตอนการบรรจุคือเราน็อกเสร็จปุ๊บบรรจุกล่อง
ครับผมบรรจุกล่อง
แล้วฟีดไงอ่ะฟีดใส่เกลือน้ำแข็ง
น้ำแข็งเกลือ
น้ำแข็งเกลือ อยู่ได้กี่ชั่วโมง
อย่างนี้เราอยู่ได้ ประมาณ10 ชั่วโมงได้ครับ
10 ชั่วโมงได้ รถวิ่งไปถึงนู่น10 ชั่วโมงเหรอในการ
รถวิ่งจริงประมาณ14
บรรทุก
ชั่วโมง
14 ชั่วโมง แล้วไปพอไปถึงด่านปุ๊บทางนู้นเขาจะมารับ
ด้านนู้นมารับครับขายสินค้า
อ๋อ เขาเดินเอกสารรอเราหรือเปล่าหรือว่า
เรียบร้อย
เรียบร้อยตามจำนวนที่เราบอกไป
ใช่ครับ
นะครับ นะฮะ เราเขียนว่าอะไรนะฮะ
เป็นภาษา
ภาษามาเลย
มาเลบัตสี คือสังกวาส
นี่คือ
ชื่อเขา
ชื่อของสังฆวาส
ครับ ภาษาที่นู่นเขาจะเรียกบัตสี
บาทสี
ครับบัตสี
อ๋อภาษามาเลยนะครับบาทสี นี่ตอนนี้กำลังแพ็คบรรจุอยู่ ครับ นี่เป็นครั้งแรกของผมนะที่ได้มาเดินตลาดปลา นะครับ
จะเดินดูปลาแร่ไหม
แต่ ต้องยอมรับว่าเมืองไทยเรานี่อุดมสมบูรณ์จริงๆนะฮะมีปลาทุกชนิดนะครับ
ซึ่งบ้านเรามีตลาดหลักๆก็อยู่บางเลนนะครับบางบอน
บางเลน บางบอน
บางคล้า
ครับ
นะครับแล้วก็ตลาดคลองสี่
ตลาดคลองสี่ที่เป็นหลัก
นะครับ ครับ ที่ใหญ่ๆนะครับที่
ที่ท่านไปหาอยู่ใช่ไหมครับที่
ใช่ครับใช่ครับที่ติดต่ออยู่ แล้วก็อ่างทองอีกที่หนึ่ง
ติดต่ออยู่ ที่อ่างทองที่หนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
นี่คือพี่เขาไปหามานะฮะหามาตามออเดอร์ที่ทางนู้นเขาสั่งมา ทั้งปีเขามีให้ทั้งปีใช่ไหมออเดอร์
ใช่ครับมีให้ทั้งปี
อ๋อนี่ครับมันไม่ใช่น้อยนะฮะต่างประเทศก็ตลาดต่างประเทศก็ไม่ใช่น้อยที่เขาต้องการปลาบ้านเรานะครับ
คือไปหลักๆเขาก็จะมาประมาณว่ามาเลเซียแล้วก็ในส่วนของ สิงคโปร์บ้างนะครับแล้วก็อินโดนีเซียบ้าง
แล้วรู้ไหมว่าเขาเอาไปเนี่ยเขาไปทำอะไร
ไม่น่า อันนี้เขาเอาไป ไม่แน่ใจครับทำประกอบอาหารแบบไหนแต่ว่าเขาทานอันนี้เป็นตัวหลักของผม
เป็นตัวหลักสังกวาสนี่คือความต้องการของมาเลเป็นตัวหลัก
ใช่ครับ
ครับคนไทยก็รู้ว่ามันอร่อย
อร่อย
อร่อยนะครับสังกวาส แล้วรู้พอรู้แหล่งไหมว่าสังกวาสเลี้ยงเยอะที่ไหน
ชัยนาทครับ
ชัยนาท อ๋อนี่คือสังกวาสเลี้ยงที่ชัยนาทนะครับ ส่วนปลาอื่นปลาในนี่ก็คือทั่วๆไป
ทั่วๆไปครับน่าจะเป็นบ้านสร้างเป็นหลัก
บ้านสร้างมาส่งที่นี่
ที่รถวิ่งทั้งหมดเนี่ยครับที่ปลาที่เห็นเนี่ยบ้านสร้างจะเป็นหลักที่ปลาเป็น
นะครับ ปลาเป็นคือมาจากบ้านสร้างเป็นหลัก
ครับ
นะครับ
เป็นแหล่งใหญ่มาก
นู่นนะครับไม่ใช่ใกล้ๆนะครับ
แถวบางเลนนี่ก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นพวกปลาจีนและก็ปลานิลและก็สวาย
สวาย
ครับแถวๆนี้นะครับนครปฐมแถวนี้
อ๋อนี่ครับพี่เขามาอยู่นานนะฮะอยู่ตลาดตรงนี้นานหรือยังเริ่มนานหรือยังอาทิตย์นี้
สักปีหนึ่งครับแต่ปีหนึ่งแล้ว
สักปีหนึ่งนะครับรู้ข้อมูลหมดแล้ว
อันนี้น้อยๆครับน้อยๆผมถือว่าผมรู้น้อย
เพิ่งเข้ามามือให
เพิ่งเข้ามามือใหม่
ม่นะครับมือใหม่หัดขับนะครับแต่ ว่าไม่ง่ายนะการจะเข้ามา
เข้าในตลาดลำบากครับลำบาก
หาปลา นะ
กว่าจะคุ้นแล้วก็กว่าจะได้ราคาที่เหมาะสมที่เราอยากได้
เผื่อจะเลือกได้เผื่อจะช็อปได้เผื่อจะรู้คนได้
ใช่ครับ และก็ connection นะครับเป็นสิ่งที่ตัวแปรมาก ที่ทำ
ที่ทำ ต้องใช้เวลา
ใช้เวลาครับใช้เวลา
เราจะใช้ประสบการณ์ด้วย
ใช่ครับ
ในการคัดเลือก
คัดเลือกใช่
มียัดไส้มีอะไร
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง นี่นะครับ อาชีพหนึ่งอาชีพนะครับต้องผ่านประสบการณ์ถ้าไม่ผ่านประสบการณ์จะไม่รู้เรื่อง นะครับ ต้องมีทีมงาน
ใช่ครับ
ต้องมีรถขนส่ง
ใช่ครับ
นะครับ เคยมีข้อผิดพลาดไหมในการ packing ในการบรรจุหรือว่าเรา
มีครับ
ใช้ประสบการณ์
มีครับเพราะว่าบางครั้งเราไม่ได้อยู่หน้างานตลอด อย่างน้องเขาแพ็คอาจจะน้ำหนักไม่ตรงบ้างนะครับหรือว่า ติดเทปผิดสีอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นคนละเรื่องเลย
อ๋อนี่คือเทปนี่คือโค้ดรหัสเหมือนกัน
ใช่ครับ
ว่าเทปแต่ละกล่องคือปลาอะไร
ใช่ครับแล้วก็การนับกล่อง นะครับ
นับกล่องขึ้นรถ
ใช่ครับถ้านับผิดตั้งแต่ทีแรกมันก็ผิดจนถึงด่าน
ถูกต้องมันก็ต้องไปเปลี่ยนตั๋วเปลี่ยนอะไรอีก
ใช่ครับใช่ครับอันนั้นเป็นปัญหาใหญ่
อ๋อนะครับ ปัญหาใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ต้องตรงกัน
ต้องตรงกันครับ
ข้อมูลต้องตรงกันเมื่อถึงด่าน
ใช่ครับ ใช่ครับ
จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนเอกสาร
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเรามีเอกสารอะไรรับรองไหมจากนี้ไป
ไม่มีนะครับอันนี้มันเป็นสินค้าเกษตรมัน
ไม่มี สินค้าเกษตร
แต่ว่าโดยหลักๆก็ขอในส่วนของปลาบางส่วนเราจะได้ขอทะเบียนฟาร์ม
ทะเบียนฟาร์ม
ครับทะเบียนฟาร์มเพื่อไปช่วยในการอ้างอิงนะครับของประมง
ของประมง
ที่ด่านครับ
นะครับ มันก็ต้องมีกฎระเบียบบ้างนะ
ครับมีกฎระเบียบครับอันนี้
นะครับไอ้ข้อมูลตรงนั้นเดี๋ยวเราค่อยไป search ดูว่าถ้าใครจะทำอาชีพนี้ต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง
ครับมันส่วนลึกกันนั่นส่วนลึกลงไป
นะครับส่วนลึกนะครับเพราะนั้นมันก็ต้องค้นคว้านิดนึงนะครับไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆนะครับลำบาก
ใช่ครับใช่
ใช้คำว่าลำบากนะ แต่ว่ามันก็เป็นอาชีพหนึ่งที่สามารถ
ใช่ครับ เป็นทำรายได้ได้แล้วมีเป็นกิจกรรมทำนะครับมีกิจกรรมทำ
ทำรายได้ นะครับ แต่ว่า สำคั
สำคัญ
ญนะครับเวลานะฮะต้องแม่น นะครับถ้าไม่แม่นนี่มาเสียเวลาเปล่านะครับที่นี่เพราะว่าคนแย่งกันเยอะ ไม่ใช่มีเจ้าเดียว
ใช่ครับใช่
นะ
ลูกค้าเขาข้างในนี้เขาเยอะนะครับแต่ละเจ้าจะเห็นมันมีถังไว้สำหรับสต็อกนะครับ
คือเขาสามารถที่จะเก็บปลา
ใช่เก็บปลาได้ใช่ครับ
สต็อกไว้เลยถ้าออเดอร์เยอะๆ
ใช่ครับ
เรานี่ก็ต้องเก็บเหมือนกัน
เราไม่ค่อยได้เก็บส่วนมากเราจะซื้อปลาสด
เราซื้อปลาสดเลยเราไม่ต้องมาสต็อก
ใช่ครับ ไม่ต้องสต็อกยกเว้นว่าบางอย่างที่มันยากอย่างสังกวาสอย่างเงี้ยนะครับถ้ามันเวลาไม่
เขาต้องการสดๆ
match กันอันนี้ผมไปเอามาเมื่อคืน
อ๋อนี่ไปเอามาเอง
ครับ
ไม่ใช่อยู่ที่นี่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อนี่ไปจับที่อื่นมาด้วย
ใช่ครับ
อ๋อนะครับไม่ใช่จับตลาดอย่างเดียวนะครับไปจับ
นะครับ
ที่บ่อ
ใช่ครับ ที่กระชัง
ด้วย ที่กระชังด้วย
ครับ
อ๋อคือค้นหาว่าเขาจะได้ตัวไหนเราก็ไปจับมา
ค้นหาครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มา packing ที่นี่
ใช่ครับ
อ๋อทำอย่างนี้ทุกวัน
ทุกครั้งที่มีออเดอร์
ทุกครั้ง ที่มีออเดอร์นะครับ นะครับ ก็ถือว่า
ส่วนที่นี่ก็สะดวกอย่างหนึ่งโรงน้ำแข็งมีนะครับ น้ำแข็งมี
ต้องมี ดูการ packing อันนี้ กำลังบรรจุสังกวาสนะครับ นี่นะฮะวิธีการแพ็ค กล่องเท่าไหร่นะ30 กิโล
30 กิโลครับ
ก็เราจะใส่น้ำแข็งเป็นชั้นๆอย่างนี้เลยฮะ
ใช่ครับ
เขาคำนึงถึงความสดไหมพวกนี้
คำนึงครับ เพราะว่าถึงนู่นลูกค้า strict มาก ถ้าไม่สดลูกค้าแจ้งมาครับ complain อย่างเดียว
แล้วมีตีกลับตีอะไรไหม
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีนะส่วนมากนะ
ส่วนมากลูกค้าก็ไป คือ complain ก็คือเราก็ต้อง รายได้เราหายเลย
อันนี้โรยเกลือนะฮะ
โรยเกลือเพื่อให้มันรักษาอุณหภูมิ
เป็น อุณหภูมินะครับเป็นเทคนิคใส่มากใส่น้อย
แล้วแต่
แล้วแต่
ครับผม
ใส่เยอะเปลืองเยอะ
เปลืองเยอะ แต่ว่ามันอย่างน้อยมันก็ช่วยให้น้ำแข็งละลายช้า
นะครับคือถ้าการใส่เกลือก็คือทำให้น้ำแข็งละลายช้านะครับสามารถเก็บอุณหภูมิได้ดีปลาก็จะได้สด
ใช่ครับ ไปถึงโน่นลูกค้าจะดูตาดูเหงือกเลยครับ
เขาก็เช็คเหมือนกัน
เช็คครับเขาเช็คไม่ใช่ว่าเราส่งไปยังไงก็ได้ไม่ใช่นะครับ
อ๋อ ถ้าเรารักษาของให้มันดีใช่ไหมครับออเดอร์เราก็เยอะขึ้น
ครับ ออเดอร์ครับผม
อ๋อ
แต่คู่แข่งก็เยอะนะครับไม่ใช่ว่ามีไม่แต่เรา
ไม่ใช่มีแต่เรา
ใช่ครับ
คู่แข่งก็เยอะ
เยอะ จา
นะครับ
กประเทศมาเลเองก็ดีหรือจาก ในประเทศเราก็ดีหรือพม่าก็ดี
พม่าก็มีด้วย
ครับนวดด้านโน้นนะครับที่เห็นแพ็คอันนั้นคือของที่ส่งพม่า
อ๋อทางนู้นคือ พม่า นะครับส่งพม่าเหมือนกันเขาก็ต้องการปลาทั่วไป
ใช่ครับ
อย่างนี้เหมือนกัน
เขาจะเฉพาะเขาใช้ยี่สก
เขาจะใช้ยี่สกเยอะ
ยี่สกใหญ่แล้วก็สวายบางส่วนเขมรก็จะไปในส่วนของสวายตอนนี้
โอ้นะครับนี่คือตลาดนะครับความเป็นไปของตลาดว่า แต่ละที่เขาต้องการอะไรนะครับ
ใช่ครับ
นี่คือเรา packing เสร็จแล้วเดี๋ยวรถมารับ
ใช่ครับ
ส่วนมากคือออกกี่โมงรถถ้าเสร็จ
ขอให้เราเสร็จคืออย่างง่ายๆเราต้องออกให้เร็วก่อน4 โมงเย็น
ออกจากนี่
ใช่ครับเพราะรถวิ่งใช้เวลาประมาณ14 ชั่วโมง
14 ชั่วโมง
ครับ
โอ้โหนะครับ
ทีนี้ต้องเข้าให้ทันเวลาครับที่นู่น เพราะไม่งั้นรถติด
ต้องถึงด่านสะเดาคือ4 โมงเย็น
6 โมงเช้า
6 โมงเช้า วิ่งจากนี่4 โมง
ครับ
บ่าย
ช้าสุด
4 โมง
บ่าย 4 โมงเย็น
ไปถึงนู่น
6 โมงเช้าครับ
6 โมงเช้า อ๋อนะครับนี่คือเวลา
คือจริงๆจริงๆเราก็อยากให้ ช้ากว่านั้นแต่ว่าหรือเร็วกว่านั้นแต่ถามว่าเราก็ห่วงความปลอดภัยของคนขับด้วย
นะครับต้อง safety ด้วย
safety ครับ safety ช่วยกันก็พยายามจะเร่งด้านนี้ให้มันเสร็จก่อนเที่ยง
เสร็จก่อนเที่ยง
ครับผมเพื่อให้คนขับเองก็ไม่ได้รีบร้อน
นี่เราต้องหาปลานี่ถึงเที่ยงเลยเหรอหรือว่า
ไม่ใช่ครับเรา packing
เรา packing
ครับ
นะครับ
ในส่วนหาปลามันไม่กี่ชั่วโมงนี้ก็หมดละ
เราก็ได้ครบแล้ว
ในครบครับถ้าไม่ครบเราก็ต้องไปดูที่ตลาดอีก
อ๋อถ้าไม่ครบคือไปหาตลาดอื่น
ใช่ครับเพื่อให้ครบออเดอร์
แต่ส่วนมากคือตลาดเดียวก็น่าจะครบ
ใกล้เคียงครับใกล้เคียงแล้วแต่ว่าบางวันมากวันน้อย
ใกล้เคียง ว่าเขาต้องการด่วนหรือไม่ด่วน
ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้คุ้มค่ามากนะครับสำหรับการตามมาดู ที่ตลาดการหาปลานะครับอาชีพของคนหาปลา นะครับ ผมต้องยอมรับจริงๆนะครับถ้า หนึ่งถ้าไม่มีความเชี่ยวชาญ ถ้าไม่มีความรู้นะครับถ้าไม่รู้เทคนิคนะครับเผื่อจะรู้ อะไรต่างๆในตลาดนะครับกลไกต่างๆในตลาดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคนที่จะมาทำอาชีพนี้ต้องวิเคราะห์ให้ดีนะครับเพราะว่าการจ่ายตังอะไรพวกนี้เราใช้เงินสด
ใช่ครับ
คือจ่ายไปแล้วถ้าผิดพลาดยังไงคือเรารับผิดชอบเต็ม
รับผิดชอบเต็ม
นะครับ ตอนนั้นก็ต้องศึกษาก่อนนะฮะก่อนที่จะมาทำนะครับก็ คลิปนี้นะฮะ ก็ต้องถือว่า มีความรู้อะไรมากมายสำหรับคนที่จะเข้ามาสู่อาชีพนะครับผมต้องขอขอบคุณพี่ชันชัยมากนะฮะชันชัยแก้วลามากที่สละเวลานะครับว่า เป็นอาชีพที่ทุกคน ที่ยังไม่รู้และที่รู้นะครับจะได้เข้ามาศึกษาว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะทำมาหากินนะครับว่า ต้องมียังไงต้องประสบการณ์ยังไงถึงจะเอาตัวรอดในสงครามเขาเรียกว่าสงครามกันแล้วกันในตลาดนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับในตลาดครับ
นะครับก็ถือว่าต้องขอบคุณพี่ตุ๊จริงๆนะครับ
ครับผม
ยังไงก็ ขอให้พี่ตุ๊นะครับทำอาชีพนี้เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ